สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะกับริต้านะคะซิริตา carmat นะคะแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะริต้าก็ยังอยู่ที่เดิมที่ carmat thailand ของเรานะคะ และวันนี้นะคะริต้าก็จะมาครับทุกท่านนะคะ พบกับพรมปูพื้นรถยนต์นะคะ 6D แล้วก็ 7D ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทย ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ว่าดีที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะพรมของเราเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาภายในรถได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายสีแล้วก็มีทั้งหมด6ลายนะคะ วันนี้ถ้าท่านใดที่อยากจะมาที่หน้าร้านของเรา รามคำแหง 142 มาได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่ 0631959000 เพื่อสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะริต้าก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปชมกับการปูพื้นรถยนต์ Porsche Cayenne จะสวยงามขนาดไหนนั้นเราไปดูกันเลย
Sorry, man, you said it to I don't wanna
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสวยไหมคะกับพรมปูพื้นรถยนต์ Porsche Cayenne ของเรานะคะ บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็คุณภาพดีจริงๆเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่กำลังมองหาพรมดีๆอยู่นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ สั่งเข้ามาเลยนะคะที่ carmat thailand ของเรานะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาเลย 0631959000 หรือ LINE แอดนะคะ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย